เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Eversoul อีกแล้วนะครับ กับผมนาย NutserX สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการใช้ Golden Dream นะครับ ว่าจะใช้อะไรคุ้มที่สุดนะครับ แล้วก็อะไรไม่คุ้มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยที่เราจะมาเข้าสู่หัวข้อ Golden Dream นะครับ ผมขอฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยละกันนะครับ Stella Gold Plus รับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆคนไหนอยากเติมเกมราคาถูกนะครับ ติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับ แล้วก็อยากเติมเกม Eversoul นะครับ ก็โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับบอกชื่อช่อง NutserX จะได้รับส่วนลดพิเศษมากมายเลยนะครับอ่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Eversoul อีกแล้วนะครับ กับผมนาย NutserX วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับระบบใหม่นะครับ หรือว่าในส่วนของช็อปที่เพิ่งเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เกี่ยวกับช็อป Golden Dream Black นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูแล้วกันนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่รู้นะครับว่า Golden Dream คืออะไรก็คือเศษถุงสีทองนะครับที่เราได้จากกิจกรรมตีบอสนั่นเองนะ เราจะได้ในส่วนของ Golden Dream นะครับมาซื้อในส่วนของไอเทมต่างๆนะครับที่อยู่ในช็อปนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่รู้นะครับว่าจะเลือกซื้ออะไรดีนะครับสำหรับ Golden Dream นะ มันจะมีให้เลือกให้เราแลกได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่น costume นะครับ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับของตกแต่งบ้านนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเศษนะครับ พอเราแลกไปเราจะได้ตัวละครตัวนั้นเลยนะครับ แต่ว่านะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถเล่นกิจกรรมได้อยู่แล้วนะครับ นี่เลยนะ กิจกรรมตรงนี้ก็คืออ่า New Year นะครับ เราจะได้ในส่วนของโคอี้และไดอาอยู่แล้วนะครับ อีก สองตัวนะครับ อย่างละ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็อยู่ในช็อปตรงนี้อีกนะครับ เป็นทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ สอง ตัวนะครับ ก็สามารถแลกได้เหมือนกัน ตรงนี้แลกได้ไหมสำหรับผมนะครับ แลกได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าไม่อยากแลกนะครับ ก็เอากิจกรรมตรงนี้พอก็พอแล้วนะครับ เราจะไปดูในส่วนต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับหัวข้อที่สองนะครับ เกี่ยวกับถ้าไม่แลกอันนี้แล้วจะไปแลกอะไรนะครับ ก็อย่างเช่นอันที่สองนะครับ ก็จะเป็นประดับบ้านนะครับสำหรับการแลกของประดับบ้านนะครับ ก็มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะฮะสำหรับผมแล้วเนี่ยมันก็โอเคนะครับ มันเพิ่ม option เพิ่มทรัพยากรนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแบบสายสร้างบ้านอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าถ้าชอบนะครับสามารถแลกได้ แต่ถ้าเกิดพูดโดยรวมนะครับ ให้แลกนะ ผมแลกตัวละครตรงนี้ดีกว่านะครับอ่ะหัวข้อที่สามนะครับ ก็สำหรับชุดนะ ชุดตรงนี้เนี่ยเป็นชุดของตัวละครต่างๆ เนี่ย เราไม่ได้รู้สึกว่ามันจะโอเคเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่า ไม่ได้เล่นตัวละครหรือว่าไม่ได้สนใจแฟชั่นอยู่แล้วนะครับ เน้น status เขาว่านะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ ก็ไม่ได้ทำให้ตัวละครเก่งขึ้นในส่วนใดๆก็แล้วแต่นะครับ ให้ความสวยงามเฉยๆนะครับ ก็ถ้าเกิดซื้ออันนี้นะครับ ผมแนะนำให้เป็นประดับบ้านดีกว่านะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วก็ตรงนี้น่าจะคุ้มกว่านะครับสำหรับโคอี้กับไนอานะครับ ก็หลักๆแล้วผมจะสรุปให้เพื่อนๆฟังละกันนะครับว่าเราจะแลกอะไรดีนะครับ ในส่วนของอ่า Golden Dream นะครับ ก็สำหรับผมแล้วเนี่ยผมสามารถเอามาแลกตรงนี้ดีกว่านะครับ ผมเอามาแลกในส่วนของ Mana Crystal ดีกว่านะครับ หรือว่าไม่ก็ Mana Dust ก็ได้นะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยผมมองว่า Mana Crystal เนี่ยน่าจะหายากกว่านะครับ หรือว่าเราขาดอะไรตรงไหนเราแลกตรงนั้นได้นะครับ คุ้มที่สุดแล้วนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ เพื่อเพิ่มซับเพื่อเพิ่มเลเวลหรือว่าหาทรัพยากรมาอัพตัวละครให้เยอะที่สุดนะครับสำหรับสายฟรีหรือ Fair to Play นะครับ หรือว่า Free to Play นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้แลกได้ไหมก็ยังไม่สมควรนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะเรายังไม่ได้จำเป็นอะไรจะมาอัพขนาดนั้น หลักๆแล้วทรัพยากรหายากมากๆนะครับ ก็ผมมองว่า ในส่วนของการแลกนะครับ Golden Dream เนี่ยผมมองว่าการหาทรัพยากรดีที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีแนวทางที่ดีกว่านะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างให้ฟังด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะได้เอาไปพิจารณานะครับ ก็หลักๆแล้วก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่จะแลกตรงนี้ก็แลกได้นะครับ หรือใครจะเป็นสายสร้างบ้านจริงๆนะครับ ไม่เล่นไปยาวๆไม่เบื่อก็แลกได้นะครับ หรือใครที่อยากจะเป็นสายสะสมแฟชั่นนะครับ ก็แลกได้นะ แต่ผมมองว่ามันไม่ได้เพิ่มอะไรนะครับ มันไม่ได้เพิ่มทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับ ก็สำหรับสายฟรีนะครับ ผมแนะนำเลย ยังไงก็ต้องเป็น สาม อันนี้นะครับ สาม อย่างนี้เท่านั้นนะครับ ก็ใครๆนะครับ ก็ต้องการทรัพยากรทั้งนั้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ นิดหน่อยก็แลกได้นะครับ ถ้าเราขาดนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ยังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ แล้วก็อันนี้ก็ยังไม่ต้องก็ได้นะครับ เอาแค่หลักๆ ผมแนะนำนะ สาม อย่างนี้ก็พอแล้วนะครับ ไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ สอง อันนี้ก็พอ แล้วก็มาทำกิจกรรมตรงนี้อีกนะครับ เราจะได้ในส่วนของ โคอี้กับไนอาอีกนะ อีกสอง เอ อีก อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ได้ทรัพยากรตรงนี้อีกเยอะมาก เยอะแยะมากมายนะครับ ก็อีก สิบสอง ชั่วโมงจะรีนะครับ อย่าลืมมาทำกันด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับ Eversoul นะ ก็ใครที่อยากจะเติมเกมนะครับ อย่าลืมติดต่อไปที่ Stella Gold Plus นะ เดี๋ยวมาดู ไอ ดี ผมนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะ ก็เลเวล ห้าสิบห้า นะครับ ค่อนข้างจะน้อย แล้วก็ตัวละครก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมว่าจะปั้นใหม่นะครับ ก็คือว่าจะเอาตัวนี้ให้ขึ้นสีชมพูนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้นะครับ ลินซี่นะครับ โจโฮนะครับ แล้วก็โคอี้ แล้วก็น่าจะเป็นทาเลีย แล้วก็ เอ่อแคร์แคร์นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีตัวละครซ้ำเยอะนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำเท่าไหร่นะครับ สายมืดนี่สามารถทำได้แล้วจริงๆ แล้วก็ได้ตัวนี้มาซ้ำอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยทำนะครับ ตัวละครแล้วก็หลักๆแล้วทรัพยากรยังไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะครับ ก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแลกเปลี่ยนหรือว่าการแลกในส่วนของ Golden Dream นะครับ ว่าเราจะแลกอะไรดีนะ ในส่วนของกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามานะครับ เหลืออีกเวลาเหลือเวลาอีก สิบห้า วันนะครับ ก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า